กู้เงินมาซื้อวัวมาเลี้ยง เพื่อจะสร้างธุรกิจ หรือว่าเพื่อการค้า หรือว่าขยายพันธุ์ จากประสบการณ์จริงที่ผมได้กู้เงินมาซื้อวัว ผมจะมาเล่าให้พี่น้องได้รับฟังครับผม ไปกันเลยครับ สวัสดีครับ เกษตรผสมผสานไร่ดวงดาวครับผมมื้อนี้เราจะมาเว้าข้อมูลเรื่องการกู้เงินมาซื้อวัวนะครับ จากประสบการณ์ของผมที่ผมได้กู้เงินมาซื้อวัวนะครับ วัวตัวนี้นะครับวัวแม่เราซื้อมาในราคาห้าสิบสามนะครับผม โดยเราใช้เงินที่เก็บของเรามีอยู่สามหมื่นแล้วก็กู้เขามาอีกสองหมื่นกว่านะครับ เป็นค่างวดอยู่ประมาณหนึ่งพันแปดร้อยต่องวดในระยะสองปีครับผม การที่เราจะซื้อวัวกู้เงินมาซื้อวัวนะครับหนึ่งวัวของเราต้องเป็นวัวมีลูกนะครับ หรือว่าลูกติดมา หรือว่าต้องมีลูกในท้อง ถ้าหากเราซื้อวัวที่มีลูกคาท้องนะครับ ข้อสำคัญข้อนี้นะครับ ควรจะเอาหมอมาตรวจแบบละเอียดว่าวัวตัวนั้นมันท้องจริงบ่นะครับเนาะ เพราะว่าเราอาจจะเจอวัวอ้วนแต่บ่ท้อง หรือว่าโชคร้ายอาจจะเจองัวหมันนะครับเนาะ ข้อนี้คือข้อสำคัญ เพราะว่าจุดจุดนี้นะครับ มันจะเป็นจุดที่สร้างกำไรให้เรานะครับ ตอนนี้ผมเลี้ยงวัวมานะครับ เป็นระยะเวลาปีกว่าๆนะครับ มันได้คลอดลูกออกมาแล้ว ลูกที่มันติดท้องนะครับ ตอนเราซื้อมาใหม่ ลูกตัวนี้ได้อายุสามเดือนนะครับ ถ้าผมเลี้ยงไปแล้วก็ส่งงวดไปอีกนะครับ โดยที่ส่งงวดเดือนละพันแปด ส่งไปอีกสิบงวดนะครับ มันจะลุยหนีนะครับ แล้ววัวแม่นะครับ ถ้าเราจะขายไปเอาเงินคืนมานะครับผม เงินตัวนั้นก็จะเป็นเงินเก็บเราอ่า ที่เราที่เราส่งงวดเขาไปก็ถือว่าเป็นเงินเก็บนะครับเนาะ ส่วนกำไรจะอยู่ที่ลูกนะครับเด้อ ลูกตัวแม่ตัวผู้นะ ก็แล้วแต่พี่น้องจะได้นะครับผม ถ้าเป็นตัวผู้นะครับ เราอยากเก็บเป็นพ่อพันธุ์ก็ได้ ถ้ามันสวยงาม ถ้าว่ามันมันบ่สวยงาม เราก็ขายซื้อตัวแม่นะครับ ซื้อตัวแม่เลี้ยงอีกจักสองปี แล้วก็ซื้อตัวแม่ที่มันมีลูกคาท้องมาคือเก่านี่ครับผม แล้ววันนี้มันจะต่อยอดให้ให้เขาเรื่อยๆนะครับผม เฮ็ดแบบนี้ก็ถือว่าดี แต่ข้อสำคัญเราต้องมีเงินส่งงวดเขาตลอด ตลอดสองปีนะครับ หรือว่าจะสั้นยาวก็แล้วแต่ท่านจะส่งงวดหน่อยงวดหลายนะครับเนาะ แต่ว่ากำไรนะครับ ได้แน่นอน ได้แน่นอน ได้จากลูกนะครับ ได้จากลูก ส่วนแม่เราก็จะขายไป หรือว่าจะเลี้ยงต่อก็บ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่าเงินที่เราส่งไปก็ถือว่าเป็นเงินเก็บเราละอ่า ก็ดีคือกันครับ เฮ็ดแบบนี้ก็ดีคือกัน สำหรับผมนี่ผมว่ามันโอเคเลยครับ เพราะว่าผมลุยหนีแล้วนะครับ ผมก็จะมีงัวทั้งแม่ทั้งลูกนะครับผม ถ้าบังเอิญมันมันเป็นตัวแม่ทั้งสองนะครับ มันก็จะทบกันไปทบกันไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ก็มาเว้าสู่พี่น้องได้รับฟังนะครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมจะมาเล่าอธิบายถึงการเลี้ยงวัวของผมนะครับเนาะ ว่าเริ่มต้นมียักษ์โตนะครับใช้ระยะเวลาจากจากปีนะครับก็จะได้ประมาณส่ำนี้นะครับเนาะประมาณสิบกว่าตัวนะครับ โดยที่เราเริ่มต้นมาจากวัวไทยๆบ้านๆนะครับสองตัวนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาพี่น้องมารับชมเพียงแค่นี้นะครับเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปผมก็จะมาอัปเดตสาระดีๆให้พี่น้องได้รับชมครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สวนผสมผสานไร่ดวงดาวด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ